สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับเมนูพะโล้ขาหมูไข่เยิ้มยางมะตูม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 จ้า นี่เลยนะคะซูชิก็นั่งให้กำลังใจพี่มอมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปทำกับข้าวเราก็ดูบริเวณรอบๆรดน้ำต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม วัตถุดิบเพื่อที่จะทำไข่พะโล้กันนะคะ อันดับแรกเราก็นำสามเกลอมาโขลกรวมกันเลยค่ะ มีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชี แล้วก็นำขาหมูมาทอดเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เนื้อมันเหี่ยวยุ่ยจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นนี่เลยแล้วก็มาต้มไข่กันนะคะ โดยการต้มไข่ก็จะใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเพื่อที่ไม่ให้ไข่สุกจนเกินไปนะคะ จะมีลักษณะเป็นยางมะตูมนะคะ ระหว่างนี้แรกๆเราก็คนเพื่อที่จะให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นก็นำน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวมาคั่วที่กระทะเพื่อให้ได้สีที่ไม่เข้มจนเกินไปนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มให้สีสันของพะโล้ของเราเนี่ยมีสีที่เข้มข้นขึ้นนะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้ไหม้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำสามเกลอมาผัดรวมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำใส่ในหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามความชอบเลย พอน้ำเริ่มใกล้ๆจะเดือดแล้วก็ใส่ขาหมูลงไปตุ๋นได้เลยนะคะ ก็ตุ๋นระยะเวลาพอสมควรนะคะ จนกว่าจะเปื่อยเลยค่ะ ต่อมาเป็นไข่เยิ้มยางมะตูมของเราเราจะไม่นำไปต้มรวมกับขาหมูนะคะ เพราะว่าจะสุกจนเกินไป โดยเรานำมาแยกใส่จานเสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหมักเอาไว้ค่ะ จนกว่าจะได้สีที่เข้มขึ้นตามที่เราต้องการ พอตุ๋นไปสักระยะหนึ่งเราก็มาชิมตรวจสอบรสชาติกันดูนะคะ เพื่อนๆว่าอร่อยหรือยังอันนี้พอดีแล้วเราก็มาตักใส่จานเลย สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปรับประทานได้เลย ไข่ตุ๋นขาหมู โอ้พะโล้ขาหมูไข่เยิ้มยางมะตูมของเรานี่เอง <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยเพราะว่าครีเอเตอร์มือใหม่ก็พยายาม แต่นี่เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มน้ำหนักตัวมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ทำสายอาหารเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักตัวของครีเอเตอร์มือใหม่เนี่ยจะน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย คิดว่าเมนูต่อไปน่าจะต้อง เป็นเมนูคลีนแล้วก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ นี่เลยนะคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆและสุดท้ายซูชิมาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ